ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาลองใช้เอ่อ เหยื่อลั่นทุ่งนะครับขี้ใต้นิ่มกับเอ่อหัวเชื้อสองชนิดนะครับ ซึ่งผมได้มาสองชนิดนะครับ ผมก็จะ ลองดักแข่งนะครับ มีขี้ใต้นะครับนะ ผมก็จะมาลองดักแข่งกับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เนี่ย ข้าวโพดกับน้ำยาปรับผ้านุ่มดูซิว่า เออระหว่างเอน้ำยาปรับผ้านุ่มกับ หัวเชื้อลั่นทุ่งเนี่ย เราจะมาลองดูซิว่าอันไหนจะติดเดียวกันครับ ไปดูกันเลยครับ ครับไอที่ผมที่เคยมาดัก รอบที่แล้วนะครับที่ผมได้ไปสองตัวนั่นแหละ ผมก็จะมาดักอีกนะครับ ซึ่งนะครับ รอยมันคุยขึ้นมาอีกครับนี่ นี่ครับรูออกล่างมัน รูออกล่างมันครับ แล้วก็อีกรูหนึ่งครับเนาะ ซึ่งจะเป็นอยู่ข้างล่างนี้ ผมก็จะดัก ตรงนี้หลังนึงข้างบนหลังนึงนะครับ ตรงนี้เหยื่อข้าวโพดตรงนั้นจะเป็นลั่นทุ่งนะครับโอเคครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ครับผมก็จะเริ่มดักเลยนะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มครับหลังจากที่ผมได้ดักไปเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงจอมปลวกนะครับเมื่อวานนี้เมื่อเช้าผมก็ยามครับแต่ไม่ติดสักตัวครับ แต่ปลานั้นมันเลือกกินครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดักกันเลย
ไปง้างครับ อือ จับตีนมาพวกนี้มันแข็งครับง้างยากหน่อยครับ ทำไมย้อนหมุน
นี่ครับ เกาะสะเก็ดมินมินนะครับ ฉีดครับ นี่ อ๋อครับมันฉีดออกยากเลยต้องฉีดหลายทีหน่อยนะครับ นี่ละ
เราดักตรงนะครับรอยมันเดินลงมานะรูนั้นนะ แล้วก็ใส่ไว้นี่นะครับ
เนี่ย มัดก่อนครับครับไอเหยื่อสองนี่เราจะดักเป็นลั่นทุ่งกันครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ ดักตรงนี้ครับ นี่ ลั่นทุ่งไอ้มันเหมือนกลิ่นขนมปังนะครับ เราก็จะดักตรงนั้นแหละครับ ไปดูกันเลยครับ ครับมุมนี้ก็ตั้งกล้องยากหน่อยครับนี่ ผมจะดักเลยนะครับ ง้างก่อนครับ
นี่เป็นยาลั่นทุ่งครับ ใต้ผมบีบนะ ขยับ นี่ครับ เปิดฝาครับฉีดไปเลยครับ สองฟอดพอครับ พอ นี่ครับไม่มีไฟแช็กด้วยนะ
ครับเพราะว่า มันหอมแล้วนะครับ ไปครับวาง ครับหลังแรกผมก็ดักแล้วนะครับนั่น เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ขวดน้ำหอมของเราวางคู่เลยครับ ลั่นทุ่งครับ เมื่อกี้ขี้ตายผมหล่นหายครับเลยต้องไปเอา มาใหม่นะครับ นี่ครับ เหยื่อไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มของเราครับนะครับผมก็ได้ฉีดไปไว้แล้วนะครับผมก็ดักแล้วครับหลังนั้นครับ แล้วก็หลังนี้นะครับ ไปดูกันต่อไปครับครับก็อีกนี่ครับ เห็นไหมครับ เอาไอ้ต้นข้าวต้นหญ้ามากัดครับนี่ นี่แหละ ผมก็จะวาง กับดักนี้นะครับเนาะ เดี๋ยววางกับดักตรงนี้ครับนี่ ไปครับ นี่ครับ
อ่าขี้ไก่ของเราครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับรอยมันกัดอยู่ตรงนี้คือแบบหน้าขนนั่นแหละครับ ตรงนี้เราก็จะฉีดเป็นน้ำยาอ่าลั่นทุ่งนะครับหัวเชื้อลั่นทุ่ง มองแต่กล้องไม่มองแต่กล้องไม่เหลียวดูกับดักนี่ตีมือแตกเลยครับ ครับขยับครับ อ๋อ สองฟอดพอครับ
ก็หอมแล้วนะครับเนาะ หอมดีครับ ดมพอ เนี่ยนะครับ จับอย่างนี้เวลามันลั่นไม่โดนมือครับมันก็จะ กระเดื่องหลุดปุ๊บก็จะตีไปข้างหน้าแล้วจับอยู่ข้างล่างมันก็ไม่โดนครับ นี่ครับวาง เสร็จเรียบร้อยครับ มัดเชือกก่อนครับครับ วัดกันเลยครับ อันนี้ดาวนี่ครับดูครับ นะครับ ที่ขยครับวิ่งลงมานี่ข้างล่างครับ มาเจอกับดักเรามันก็กินครับ ไม่กินก็อีกเรื่องครับอันนี้เป็นดาวนี่ครับ ลั่นทุ่งครับนู่น อยู่ตรงนั้นครับ ไปดักกันต่อครับครับหลังนี้ผมเห็นรอยทางวิ่งนะครับ มาครับนี่ เพราะตรงนั้นครับ ผมก็จะใส่เลยครับ ใส่กันครับ นี่ครับ หลังสอง พ่อหมอครับ โอ้รอยตีนครับ เดี๋ยวใส่กันครับ ครับผมสังเกตเห็น ผมสังเกตเห็นตรงนี้ครับ นะครับ อยู่ใต้โคนไม้นะครับ อันนี้เป็นเหยื่อลั่นทุ่งนะครับ มาดักกันครับนี่ครับ ผมก็จะฉีดหัวเชื้อลั่นทุ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวครับ พอครับ ฟอดเดียวพอครับ ไปดูกันต่อครับครับหลังนี้ก็ดักเรียบร้อยครับนี่ นะครับ นะครับที่ขวยเก่า ที่ผมเคยได้เออ ได้ตัวไปนะครับ อีกหลังนึงก็นู่นครับ นี่ครับ ครับ เอ่อลั่นทุ่งครับ แล้วก็หลังนี้ก็ เป็นเหยื่อ ปลาผ้านุ่มครับหน่อย นะครับเนาะ ไปดู การดักของผมต่อครับผมเดินมานิดเดียวครับ เอ้ยไม่ได้นิดเดียวเลย ประมาณนั้นครับ พอขุยที่หมามันขุดเนี่ยครับผมก็จะลองดักซ้ำดูครับดูซิว่าจะมีตัวหรือไม่ครับ เป็นอ่าหัวเชื้อลั่นทุ่งครับขอดักก่อนครับ ครับหลังจากหลังนั้นผมก็มาดักหลังนี้แทนครับนี่ นะครับขี้ขวยแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเหยื่ออ่าอะไรอะ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ โอเคครับขอดักต่อก่อนครับครับในส่วนหลังนี้ผมก็ลองเอา ลั่นทุ่งฉีดดูครับนี่ ครับ หอมครับ ลองเอาลั่นทุ่งฉีดดูครับโอเคครับไปดักกันต่อครับ นี่ครับ หลังนี้ของเรา นี่ครับ หาดักยากเหมือนกันครับเดินวนนะครับ ผมซิง ผมก็เดินวนนู้นนะครับไกลครับ ก็ไม่ค่อยจะได้ถ่ายแล้วครับเพราะมันจะมืดนะครับเนาะ ขอดักก่อนครับ หลังจากรอบที่แล้วครับ ที่ผมดักตรงนี้ไปแล้ว มันดึงกับดักผมแล้วก็ฝั่งนั้นได้ตัวนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมก็จะดักเป็นลั่นทุ่งนะครับขอดักก่อนนะครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ